อุ้ยพี่น้อง อันนี้คือฟักข้าวเด้อค่ะพี่น้อง ฟักข้าว นี่ เป็นผักที่มีประโยชน์ นี่พี่น้อง นี่ ถ้าจะสุกก็จะออกผลเหลืองๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ กินได้ค่ะทุกคน มีสารอนุมูลอิสระ นี่ เอาไปต้มกิน ลดริ้วรอย โอ้ย งาม สุดยอด สุดยอด โอ้ย ทุกคน อันลูกหนึ่ง ข้างบนจะเป็นเครืออย่างนี้นะ เป็นเครือ เป็นเครื่องสิละพี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นยังไม่สุก ถ้าพอท่านละสุกพี่น้อง จะออกเขียวๆ เอา เอาเปลือกออก แล้วก็ไปต้ม กินกับน้ำพริกอร่อย นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นฟักข้าวก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาผ่าออกนี่ข้างในนี่จะเป็นเม็ดจะเป็นแดงๆเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจะกินแบบกินนวล นี่เอานี่ออก ตอนเขียวๆนี่ เอานี่ออกแล้วก็ต้มกิน ต้มกิน มีประโยชน์มาก ชะลอ ลดริ้วรอย ทุกคน เบิ่งผลเพิ่นงาม โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ อืม สุดยอด อืม จะเป็นเครือด้วยค่ะพี่น้อง เป็นเครือแบบนี้ นี่ใบ ใบเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ นี่นะ จะขึ้นตามเลื้อย เลื้อยตามต้นไม้แบบนี้ นี่ใบ ใบพี่น้อง อันนี้ลูก นะคะ ฟักข้าว สวยงามมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ